ยร์1111 V5 ถ้าเป็นรุ่น 428 ก็คือสเตอร์ใหญ่นะครับ เป็นสเตอร์ตัวนี้ สเตอร์ 428 อันนี้เบอร์ 420 นะครับ 420 จะเป็นรถเล็กรถผู้หญิงนะครับ รถผู้ชายก็จะเป็น 428 นะครับ เราใส่ไปให้นะครับ จะเป็นสเตอร์หน้าจะเป็นตัวใหญ่นะครับ สเตอร์หน้าเป็นตัวใหญ่ สเตอร์หลังเป็นตัวเล็กนี่นะครับ เป็น 13 นะครับ ตัวหน้าเป็น 13 เอาด้านหน้ามาดึง 13 แล้วก็ 12 ไปดึงด้านหลังนะครับ จะเพิ่มกำลังมานิดนึงนะครับ V5 นี่เราจะใช้ตัวนี้ล็อกแล้วนะครับ เฟืองจะเป็นเฟืองแท้เป็นปลายสเตอร์ของ มอเตอร์ไซค์เลยโดยตรงนะครับ แล้วก็ล็อกด้วยตัวนี้นะครับ ล็อกน็อต <coughs> พอเราล็อกด้วยตัวนี้มันก็จะอยู่ตรงกันนะครับ เราต้องล็อกนะครับ หรือไม่ก็ใช้ไฟเชื่อมจี้ติดเลย ติดตรงเนี้ยติดน็อตเพื่อไม่ให้น็อตหลุด ถ้าโซ่ติดเราก็ต้องเจียตรงนี้ออกนิดนึง นะครับ ตรงเนี้ย โซ่ลงไปปุ๊บโซ่จะติดนิดนึง แล้วก็เจียออกหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้โซ่ลงได้นะครับ